สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง คำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาจาริเย ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตังสัพพัง อัปปะราทัง ขมัตตุโนภันเต
ล่วงเกินด้วยวาจาก็ตามด้วยกิริยามารยาทก็ตามหรือด้วย ความคิดนึกคิดก็ตามที่มันไม่ดีต่อครูบาอาจารย์ นะ เราก็มาอโหสิกรรมต่อท่านต่อพระคุณเจ้าทุกรูปที่มาร่วมงาน นะพระคุณเจ้ามีภารกิจมีภาระงานดูแลญาติโยมแต่ละส่วนแต่ละ อย่าง อาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเราจะคิดล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อเรามาคิดนึกได้ มาขอขมาลาโทษนะอาตมาในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ ก็ขออโหสิกรรม ไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่มีเวรภัยต่อกัน ในขณะเดียวกันถ้า พวกอาตมาภาพนะล่วงละเมิดล่วงเกินด้วยกายก็ตามด้วยวาจาก็ตามด้วยใจก็ตาม ก็ขออโหสิกรรมกับคณะผู้ร่วมปฏิบัติธรรม ด้วย สาธุ นอกจากนั้นเราก็มีคณะแม่ครัว นะแม่ครัวและก็เจ้าภาพโยมจุดีเป็นเจ้าภาพร่วมในการถวาย อาหารแก่ผู้ให้พระสงฆ์ด้วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมด้วย แล้วก็แม่ครัวมี นะ โยมลำพูโยม แมมแล้วก็โยมจุ๋มโยมหน่อยนี่มาช่วยการดูแล คอร์สปฏิบัติของเราก็ แบ่งบุญให้กับเขาเหล่านี้ด้วยอาสาธุหน่อย
สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ปฏิญาณตนบวชเป็นศีลจารี ในพระธรรมวินัยของพระสมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น บัดนี้ครบกำหนดตามปฏิญาไว้แล้ว จึงขอลาจากการถือบวชศีลจาริณี ต่อพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงได้รับทราบ ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาธุขอเชิญสมาทานศีลห้าต่อเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถา มิวาชันตุสัพพโรโค เมนาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิงคายุโกภวะภิวาทนาสิ เลียนสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง เอาละโชคดีและมีความสุขให้พวกเราได้กราบพระพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบลาพระสงฆ์เนาะ
อัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาท ธัมโมเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถ อัญชลี วันทา อัญชลี
สาธุ